สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งนะคะจะมารีวิวนะคะ เหรียญที่ระลึกสะสมนะคะ เป็นเหรียญของพระราชินีนะคะห้าบาทนะคะมูลค่าห้าบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามจ้า นะคะ เป็น เหรียญเกี่ยวกับ กษาปณ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในวาระโอกาสนะคะถวายพระเกียรตินะคะ อัญเชิญเหรียญประกาศออกใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ สามสิบ มิลลิเมตรนะคะเหรียญเป็นโลหะสีขาวทองดีผสมนิกเกิลนะคะเป็นวงกลมเรียบๆราคามูลค่าห้าบาทค่ะแฟนคลับเหรียญที่ระลึกในวโรกาสนะคะเป็นเหรียญที่น่าสนใจอย่างมากถ้าใครได้ครอบครองก็เป็นสิริมงคลหาชมยากมาดูลักษณะกันนะคะแฟนคลับลักษณะเหรียญนะคะทั้งหน้าทั้งหลังจะเป็นอย่างไรนะคะ ข้างหน้าแล้วกันนะคะแฟนคลับนี่ข้างหน้า นี่ข้างหน้านะคะข้างหน้าก็จะเป็นฉายาลักษณ์พระบรมราชินีนาถนะคะฉลองชุดประทับ พระอิงสานะคะ แล้วก็พิมพ์พระพักตร์นะคะเบื้องซ้ายนะคะ ริมซ้ายเด็กจะเขียนบอกว่าเป็นข้อความว่าสมเด็จนะคะสมเด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะแล้วก็อีกขอบด้านขวานะคะเห็นไหมคะขอบขวานี้ก็จะเขียนว่าก็จะพิมพ์ว่า บรมราชินีนาถนะคะเห็นไหมคะ พระบรมราชินีนาถนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เรามาดูด้านหลังนะคะแฟนคลับด้านหลังนี่ด้านหลังค่ะเห็นไหมคะ อ่าด้านหลังนี่ก็จะเป็นเหรียญจะโค้งอยู่สองวงนะคะ อ่าถ้าเป็นด้านซ้ายนะคะแฟนคลับถ้าเป็นด้านซ้ายนะคะ อ่าจะมีตรงกลางนะคะจะเป็นรูปผู้หญิงที่ ใส่ หมวกห้อมนะคะ เกี่ยวข้าวอยู่ค่ะแฟนคลับส่วนอีกวงกลมโค้งๆอีกทีนึงก็จะเป็นผู้หญิงที่กำลังทอผ้านะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะพิมพ์คำว่าภาษาอังกฤษว่า F A O เห็นไหมคะข้างล่างก็จะเขียนมาห้าบาทนะคะ แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเขียนว่าสิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยยี่สิบสามประเทศไทยค่ะ ส่วน นี่ค่ะเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะแฟนคลับที่น่ารัก หาชมยากนะคะนี่ใครมียกมือขึ้นเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งมารีวิวนะคะมีสิ่งดีๆมาแนะนำแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ นี่ เป็นเหรียญนะคะแฟนคลับ ของจริงเลยนะคะถ้าใครได้ครอบครองคนนั้นก็จะมีบุญมีบารมีนะคะนี่พี่กุ้งมีอยู่สามเหรียญจ้า นี่ ค่ะ นะคะเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับที่น่ารักที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งสม่ำเสมอนะจ๊ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะ มีอยู่สามเหรียญนะจ๊ะ อ่าก็ขอให้แฟนคลับทุกท่าน ที่น่ารักมีแต่ความสุขกายสุขใจกันทุกท่านเลยนะคะ เหรียญหายากค่ะขอบพระคุณอย่างสูงจ้าบ๊ายบาย